สามทรงผมเกล้าในช่วงหน้าร้อนที่ทำง่ายๆ แล้วก็ดูสบายๆ ไม่เป็นทางการเกินไปค่ะอ่ะ ทรงแรกนะคะ ให้เราจับเกล้าขึ้นไปหนึ่งชั้นแบบนี้ก่อนในชั้นบนนะคะ แล้วก็จับซ้ายขวามาเจอกันอย่ารวบหมดนะ ให้จับซ้ายแค่ขวามาเจอกันนะคะ แล้วก็หมุนเข้าไปนะคะปึ๊บนี่หมุนพลิกแบบนี้นะ แล้วก็จับช่อที่เราตั้งฐานไว้นะคะล้วงขึ้นมาด้านบนนะคะ ค่อยๆทำทำได้แน่นอน แล้วก็ดึงปึ๊บอย่างนี้ค่ะ แต่อย่าใช้พวกยางสีเขียวนะ ให้ใช้ยางดำๆดิฉันหาไม่ทันกันดิฉันเลยต้องใช้ยางสีเขียวบางทีก็ใช้ยางรัดแข้งหาไม่ทันจริงๆอ่ะต่อไปทรงนี้ง่ายมากๆค่ะ จับซ้ายและขวามาเจอกันพันป้าบเห็นไหมซ้ายและขวามาเจอกันมันเป็นอะไรที่ง่ายง่ายแบบมากๆเลยเหมือนการตั้งฐาน แล้วก็ชั้นที่สองซ้ายและขวามาเจอกันนะคะ แล้วก็จับยัดเหมือนเดิม มันเป็นเหมือนการถักเปียแต่ง่ายกว่าเห็นไหมเราได้ความนูนแล้วมีความพองด้วยอ่ะทรงต่อไปนะคะทรงนี้ถักเปียด้านซ้ายและขวานะคะ ด้านหน้าหลังหูไว้สองช่อแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับผมม้าแบบนี้มัดไว้ปั๊บนี่นะคะทรงนี้ก็ไม่ยากอีกเช่นกัน เธอช่วงหน้าร้อนเราจะมาเกล้าผมเป็นตะตีนางนอยเถิดเทิงอะไรเงี้ยมันก็ดูลำบากลำบนแล้วมันดูมีอายุหรือว่าดูเป็นทางการเกินไป แต่ทรงที่เลือกมาให้สามทรงน่ะคือเป็นทรงที่ทำออกมาได้ทุกวันไปทำงานได้ไปเที่ยวได้สวยไปด้วยกันอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะทุกคนค่ะ